free เกษตร เกษตรแบบบ้านๆ วันนี้เรามาไม่ทันตอนขึ้นหัวเริ่มแรกอีกแล้วครับ คุณตาขึ้นไปแล้วครับนี่ครับ ขึ้นหัวไปแล้ว เหลือแต่สานรอบนะครับ สานรอบ รอบหัวสุมรอบสองรอบแล้วค่อยสานตอกนะครับ นี่ครับ ขึ้นหัวต่อไป
เสียดายตรงนี้ไปเบิ่งมวย
คุณตาบอก สุมนี้เสร็จก็จะพักไปดูมวยนะครับ มวยตู้ ชอบดูมวยตู้ครับ วันนี้ช่อง 7 นะครับ วันอาทิตย์ ดูเพลินๆ นะครับ มวยตู้ก็ดูแบบคนชอบมวยนะครับ เป็นการพักผ่อนของคุณตาอีกแบบหนึ่ง วันอาทิตย์ขาดไม่ได้ครับ มวยตู้ สงสัยช่วงเย็นเราค่อยมาดูกันอีกทีนะครับ ตอนขึ้นหัวสุมนะครับ เพราะว่าตัวนี้ตัวสุดท้าย เดี๋ยวก็จะไปพักดูมวยแล้วครับ รัดหัวนะครับ รอบที่หนึ่ง จะให้ดูใกล้ๆ ครับ รัดหัว พอรัดไปแล้วก็จะสลับไขว้นะครับ สลับไขว้ล่างขึ้นบน สอดเข้าให้รอบก่อนนะครับ สอดเข้าให้รอบแล้วเราค่อยมาสลับล่างขึ้นบน นี่ก็ม้วนครับนี่ครับม้วน ม้วนทำเป็นเกลียวซ่อนนะครับ ซ่อนรูป แล้วก็มาเริ่มนี่ครับตัวนี้นี่เราล่างขึ้น เราล่างขึ้นสลับ ตัวนี้จะทำง่ายนะครับ พอ ล่างขึ้น บน สลับเฉยๆ ผู้สืบทอดครับ
เอาขี่จักรยานถึง
ผู้สืบทอดครับคนต่อไปจะสานสุ่มไก่ ช่วยตาจรูนนะครับนี่ครับคนนี้กำลังฝึก
สานไม่เป็น
เดี๋ยวก็เป็น เดี๋ยวคุณตาจะสอนให้
สานเป็นอยู่
เนี่ย น้องก็ว่าสานเป็นอยู่
มันนี่เพิ่งทำเสร็จเมื่อวาน
เออ
ตอนนี้เป็นละ
พอรอบ ล่างขึ้นบนเสร็จรอบที่หนึ่งก็ ขึ้นรอบที่สองนะครับ รอบที่สองก็เหมือนกันนะครับ ขึ้น รอบไปหมดแล้วก็จะ ล่างขึ้นบนสลับเหมือนเดิม เหมือนรอบแรก ม้วนเกี่ยว
คานหาลวดมามัด คัดบิดลงเอา
อันนี้บิดแทนลวดครับ ถ้าจะสวยงามก็ต้องเอาลวดมารัด
มัน เสียเวลา มันงามก็ตัดลวดแล้วไว้ถ้าคัด มัด
ล่างขึ้นบน
จัดให้มันเสมอ
ต้องจัดลายไปด้วยนะครับ จะได้สวยงาม พอขึ้นรอบ สานรอบ มันจะจัดไม่ได้นะครับ มันจะไม่สวย ครับเสร็จหนึ่งสุ่มครับ การขึ้นหัวสุ่ม เราก็ให้ดูเท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวการขึ้นตั้งแต่เริ่มแรกเลยเราจะพามา ดูใหม่นะครับ วันนี้ก็ขอ ฝากไว้เท่านี้ก่อน โอ้นี่ตัวขัดยังไม่ขัดนะครับ ดูตัวขัดก่อน ขัดตอนนี้ก็ได้นี่ขึ้น นี่จะมีไม้ขัดไม้เสริมนะครับ เสริมอีกตัวหนึ่ง นี่ เราก็ดัดโค้ง เราขึ้น
โอเคละ
รอบสุ่มนะครับ ต่อไป เราก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ